คำถามต่อไปโยมถามว่า <coughs> มนุษย์เราเกิดมาเพื่ออะไรและอยู่ไปเพื่ออะไร นะ เกิดมาเพื่ออะไรไม่รู้อะโยม ถ้าโยมถามว่า ฝนตกเพื่ออะไร ให้ตัวเปียกเล่นนะหรือให้ต้นไม้มันโต นะ นั่นคือมันธรรมชาติ นะ ต้องถามว่า คำถามที่สองเนี่ย ใช้ได้อยู่คืออยู่ไปเพื่ออะไร อยู่เพื่อพ้นทุกข์ให้ได้ ดับทุกข์ให้ได้ เป้าหมายของการเกิดมาที่จะต้องทำคือแก้ปัญหาความตายให้ได้เพราะทุกคนกำลังเดินไปสู่ความตายทำยังไงจะไม่ตาย ทำยังไงจะให้ชีวิตเจริญ โยมอยากได้ความเจริญความสุขในการทำงานในการใช้ชีวิต พุทธเจ้าบอกให้ทำ4อย่าง 1. เป็นผู้บริบูรณ์ในศีลฆราวาสก็ศีลห้า 2. เป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานการไม่เหินห่างจากฌานไปดูในอีกพระสูตรหนึ่งก็คือนั่งรู้ลมหายใจแค่ชั่วลัดนิ้วมือขอน้อยๆแค่เวลาลัดนิ้วมือเห็นไหมพุทธเจ้าขอนิดเดียวแต่ยิ่งทำมากยิ่งดีนั่นคือไม่เหินห่างจากฌาน 3. ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา 4. ให้สุญญาคลาวัตงอกงามก็คืออยู่เรือนว่างวิเวกหลีกเร้นบ้าง 4 อย่างนี้ ถ้าเราทำติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดตกบกพร่อง ผู้เจ้าบอกเธอปรารถนาอะไรจะได้สิ่งนั้นหมดโยมลองไปทำดู เพราะผู้เจ้าเนี่ยเป็นผู้เก่งในเรื่องกรรม รู้ว่าทำกรรมอะไรแล้วจะได้ผลอะไร นะ อีกนัยยะหนึ่งใครต้องการให้กรรมดีส่งผลในปัจจุบันนี้ทันที ผู้เจ้าบอกให้ทำสมาธิ8ระดับ ตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ อันใดอันหนึ่งก็ได้ ปฐมฌานเป็นยังไงเอาขั้นต้นก่อนเลย โยมทำสมาธินั่งรู้ลมหายใจเข้าออก นะ ให้โยมละอกุศล3อย่างคือกามพยาบาทเบียดเบียนนะหรือละนิวรณ์5นั้นถ้าโยมละนิวรณ์5หรืออกุศลวิตก3อย่างได้กามพยาบาทเบียดเบียน ผู้เจ้าก็เรียกว่า เธอได้ปฐมฌานแล้วความสงบในระดับที่1และเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานได้แล้ว และกรรมคือการกระทำครั้งนี้จะส่งผลให้ในปัจจุบันก่อนกรรมอื่นเนี่ยถอยไปก่อนรอก่อน นี่เป็นกรรมหนักฝ่ายดี นะ ปกติเราทราบแต่กรรมหนักฝ่ายไม่ดีฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกแยก อันนี้จะส่งผลในปัจจุบันนี้เหมือนกันและปิดกั้นมรรคผลนิพพาน แต่สมาธิ8ระดับคือกรรมที่จะส่งผลในปัจจุบันอีกเช่นกัน นะ นั่นนี่ทราบเหตุปัจจัย พระเจ้าจึงบอกว่าคนเราเกิดมา ต้องรู้อะไร นะเพราะนั้นเกิดมาแล้วไม่รู้ละ เราจะทำอะไรอ่ะโยมอยากจะรู้อะไรตีกอล์ฟเก่งผ่าตัดเป็นสร้างจรวดหรือทำอะไร ไม่ต้อง นะ พระเจ้าบอกว่าเรื่องที่ต้องรู้อันดับหนึ่งของการเกิดมา ในโลกคืออริยสัจสี่ นะ เร่งด่วนยิ่งกว่าการดับไฟที่ไหม้ผมบนศีรษะของคน ถ้าไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะของเรา ถามสาวกว่าเธอทำอะไรก่อนภิกษุตอบว่าดับไฟก่อนทุกองค์เลย พุทธเจ้าบอกอย่าพึ่งมารู้อริยสัจสี่ก่อน เห็นไหม เร่งด่วนไหม ด่วนจีเลยขนาดโยมด่วนแล้วนะอันนี้ด่วนกว่านะ ด่วนกว่า นะ ตอนนี้มนุษย์เกิดมาเนี่ย <coughs> ถามมาเกิดมาเพื่ออะไรเนี่ยโยมถามตรงนี้ไม่ได้หรอกหรือเกิดมาทำไม เพราะเมื่อเหตุปัจจัยในการเกิดยังมีอยู่การเกิดมีแน่นอน และเหตุปัจจัยที่ทำให้การเกิดมีนั้นคืออะไรคือตัณหา ตราบใดที่ตัณหายังไม่ถูกดับการเกิดจะมีต่อไปแน่นอนถึงโยมไม่อยากเกิดมันก็จะเกิด โยมอยากเกิดมันก็ได้เกิดแน่ไม่อยากเกิดก็ได้เกิดเพราะตัณหายังมี แต่ถ้าดับตัณหาได้ นะอยากเกิดมันก็ไม่เกิดเพราะเชื้อของการเกิดมันหมดไป นะ นั้นต้องดับตัณหา หรือดับสายปฏิจจสุบาทนะสายใดสายหนึ่งให้ได้ ตัณหาก็เป็นหนึ่งในสายปฏิจจสุบาทเหมือนกัน นะโยมจะดับเวทนาดับผัสสะดับอุปาทานดับภพชาติชราได้ นะการเกิดจะไม่มี <coughs> นั้นนี่เรื่องของการเกิดนะเรื่องเร่งด่วนคือเรื่องอริยสัจสี่ เห็นสมุทัยกับนิโรธเกิดและดับนะสุดยอดแล้ว คำถามต่อไปบอกว่าช่วยอธิบายคำว่าสุขและทุกข์ด้วยครับ สุขและทุกข์ คือหนึ่งในเวทนา ธรรมชาติมีห้าธรรมชาติที่เรียกขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เวทนาขันธ์มีสามอาการสุขทุกข์อทุกขมสุขหรืออุเบกขาไม่ทุกข์ไม่สุขนะ นั้นสุขเกิดขึ้นมาในใจทุกข์เกิดขึ้นมาในใจ ไม่ต้องไปพิจารณาอะไรมากนอกจากมองว่ามันเกิดแล้วก็ดับไป นะ มีใครสุขแช่ทั้งวันไหมไม่มีไม่มีใครทุกข์แช่ทั้งวันไหมไม่มี แต่เวลามันดับไม่ค่อยมีใครสังเกต สังเกตไม่ทัน เพราะฉะนั้นถ้าใครมาสังเกตสุขที่เกิดขึ้นแล้วดับไปทุกข์ที่เกิดขึ้นแล้วดับไปคนนั้นหลุดพ้นได้เลย โยมละสุขและทุกข์ในใจได้ โยมได้อนาคามีบุคคลคือละราคานุสัยกับปฏิฆานุสัยได้จิตจะอยู่อุเบกขาเป็นส่วนใหญ่ และถ้าโยมผู้เจ้าบอกถ้าเราสามารถปล่อยวางอุเบกขาได้อีกเรียกว่าเราวางอวิชชานุสัยได้คือหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ได้ นี่คือการจับเรื่องเวทนาตัวเดียว3เวทนาสามารถเข้าถึงพระอรหันต์ได้เลย นะเห็นไหมว่าวิธีมันมีมากนะแต่ต้องเป็นวิธีที่ศาสดาบัญญัติ นะจับเวทนาอย่างเดียวก็ได้สุขมาปั๊บวางทุกข์มาปั๊บวางอยู่อุเบกขาไว้ นะ พอสุขทุกข์ดับไปได้เป็นปกติอุเบกขาอยู่เป็นปกติทีนี้มาดูอุเบกขา ว่าอุเบกขาเนี่ยก็มีความดับไปเป็นธรรมดาเหมือนกัน นะดูอุเบกขาดับ แต่จะไปสุขทุกข์ไหมไม่ไปก็กลับมาอุเบกขาใหม่ก็จะเห็นอุเบกขาเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเพราะอุเบกขาเนี่ย มีได้เพราะจิตไปรู้ แต่จิตนั้นมีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลา นะอย่างนี้ <coughs> นั้นเมื่อจิตเกาะอุเบกขายังไงอุเบกขาก็ต้องดับ พระศาสดาบอกว่าพระองค์ไม่เห็นโทษของอุเบกขาเลยนอกเสียจากว่ามันดับไปได้ นั้นการที่โยมวางจิตอุเบกขาเนี่ยไม่มีโทษ แต่โทษของมันคืออุเบกขามันจะดับไปได้ นะ แล้วมีวิธีไหนบ้างครับที่จะทำให้เรารู้เท่าทันความทุกข์ อยู่กับลมหายใจโยม อานาปานสติ เป็นมรรควิธีที่เลิศ ที่ผู้เจ้าสรรเสริญไว้มากบอกอานิสงส์ไว้มากหลายสิบเรื่อง และยังให้ชื่อให้เครดิตอานาปานสติว่าเป็นตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของพระตถาคต หรืออริยวิหารเครื่องอยู่ของพระอริยบุคคล นะหรือพรหมวิหารเครื่องอยู่ของผู้สูงสุด นะ คำว่าพรหมเป็นคำกลางๆที่ทุกศาสนาแย่งกันเอาไปใช้หมดนะศาสนาพุทธเราก็เรียกว่าพรหมเหมือนกันคือผู้สูงสุดอย่างนี้ <coughs> เคยมีพวกพราหมณ์เข้ามา ถกกับพระพุทธเจ้า เขาบอกว่าความเป็นพราหมณ์เป็นอย่างนี้พุทธเจ้าบอก ไม่ใช่ของเราบัญญัติความเป็นพราหมณ์อีกอย่างหนึ่งนะ ว่าความเป็นพราหมณ์หรือความเป็นพรหมเนี่ยเป็นได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่นะพุทธเจ้าก็จะมีบัญญัติของพระองค์เหมือนกัน นะ เพราะนั้นถ้าโยม ฝึกรู้ลมหายใจเข้าออกหรือกายคตาสติรู้ตามการเคลื่อนไหวอิริยาบถ คอยละนันทิความเพลินจิตเคลื่อนออกไปปั๊บรีบละรีบละรีบละเรื่อยๆความทุกข์จะหมดไปและโยมจะรู้เท่าทันความทุกข์ นะ มีประเด็นอื่นอีกไหมที่จะซักถามเชิญได้นะ วันนี้นำตรงนี้มาแจกนะ โปรแกรมนี่ ก็จะเป็น พระไตรปิฎกบาลีสยามรัฐทั้งภาษาบาลีภาษาไทยพร้อมโปรแกรมในการสแกนแล้วก็หนังสือของเราทั้งหมดที่ทำไว้แล้วก็จากพระโอษฐ์5เล่มของท่านพุทธทาสด้วยนะ ก็ DVD นะ5เรื่อง นะ5เรื่องใน1แผ่นนะ จะมี ให้ จิตรกรเขาวาดนะภาพ10พระสูตรนะ ที่พระเจ้าตรัสไว้ เกี่ยวกับความสำคัญของคำศาสดาแล้วก็ ข้างล่างก็จะบรรยายพระสูตรให้ด้วยนะ แล้วก็จะมี DVD ที่ไป ที่สำนักนายกแล้วก็ที่บ้านบรวรรณที่บางไทรไฟเบอร์บอร์ดแล้วก็ของชมรมธรรมปรีดา ก็จะเป็น DVD 5 เรื่อง นะ มีคำถามมานิดหนึ่ง ให้ช่วยอธิบายคำว่าสติกับสัมปชัญญะโดยเฉพาะคำว่าสติ มีบางคนบอกว่าคือการจดจำสภาวะธรรมได้ บางคนบอกว่ารู้ทันปัจจุบัน อ๋อ อยู่ในพระสูตรอะไรบ้างอ๋อ สติ ไม่ใช่ อันนี้ สติหมายถึงการระลึกได้นะ <coughs> สติเป็นอย่างนี้ ขณะที่โยมกำลังเพลินกับอารมณ์เนี่ย โยมจิตรับรู้อารมณ์กำลังเพลินคิดเพลินๆเช่นคิดอดีตเพลินๆอยู่ แล้วโยมก็ กลับมานึกถึงลมหายใจอารมณ์นี้จะดับไปทันทีเห็นนะอารมณ์ที่กำลังเพลินจะดับ ลมหายใจจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อาการระลึกได้กลับมาเนี่ย <coughs> ผู้เจ้าเรียกว่า สติแปลว่าการระลึกได้ นะ ระลึกได้กลับมา จิตกำลังเพลินอยู่ปั๊บเราดึงกลับมา สติ และเมื่อเรารู้ตัวอยู่กับกายหรือลมหายใจ เรียกว่าสัมปชัญญะ เพราะนั้นสติเกิดขึ้นแป๊บเดียว นะ แล้วที่เหลือจะเป็นสัมปชัญญะความรู้ตัว ถ้าโยมดำรงสัมปชัญญะ ให้ต่อเนื่องยาวนานในอารมณ์อันเดียวนี้ต่อไปได้เรื่อยๆเช่นรู้ลมยาวนานไปเรื่อยๆเรียกว่าสมาธิ คือความตั้งใจมั่นในอารมณ์อันเดียวเห็นนะสติระลึกได้กลับมาเป็นสัมปชัญญะสัมปชัญญะต่อเนื่องเรียกสมาธิเข้าใจไหม ตัวสัมปชัญญะนั่นแหละคือตัววิญญาณ วิญญาณที่เข้ามารู้อยู่กับลมหายใจ นะแค่นั้นเอง นะ ผู้เจ้าตรัสเรื่องสติอีกว่าบางคนบอกว่าสติคือพระพุทธเจ้า สติคือการจำสภาวะได้สติคือไอ้โน่นไอ้นี่ แต่ผู้เจ้าบอกว่าสติเป็นที่แล่นไปสู่วิมุตติ สติเนี่ย จะนำพาเราเข้าสู่วิมุตติ เพราะจริงๆแล้ว <coughs> การที่จิตกำลังเกาะอารมณ์นี้อยู่ แล้วมีสติและลึกรู้กลับมาที่อารมณ์นี้คือกายอย่างเนี้ยนะสมมติเอาแค่สองอารมณ์สมมุติว่ากำลังคิดอดีต และโยมทิ้งปั๊บกลับมารู้ลม จิตหรือผู้รู้ไม่ได้วิ่งจากอารมณ์นี้มาปั๊บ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 มาหาลมหายใจไม่ใช่นะโยมนะ ร้อยทั้งร้อยเข้าใจผิดหมด เหมือนกับภิกษุชื่อสาติเกวัตบุตรในครั้งพุทธกาล จะคิดว่าวิญญาณเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดวิญญาณเนี่ยวิ่งไปอารมณ์นี้วิ่งไปภพนั้นวิ่งไปภพนี้ไม่ใช่ ผู้เจ้าว่าสาติว่าโมฆบุรุษบุรุษผู้ว่างเปล่าจากความดีใครสอนเธอ สั่งประชุมสงฆ์ ถามพระทั้งหมดว่าใครเคยได้ยินพระตถาคตสอนว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มีเห็นนะ ขัดกับชาวพุทธเราเยอะเหมือนกันนะ <laughs> เรานึกว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิด แต่จริงๆขณะที่ เรามีสติ จิตกำลังเพลินกับอารมณ์นี้แล้วดึงกลับมาที่ลมหายใจเนี่ยสัจจะความจริงเป็นอย่างนี้วิญญาณที่กำลังเพลินอยู่นี้จะดับ วิญญาณดวงใหม่จะเกิด นี่เกิดดับตรงนี้ เพราะฉะนั้นขณะที่มีสติที่พระเจ้าบอกสติเป็นที่แล่นไปสู่วิมุตติมันผ่านวิมุตติแป๊บนิดเดียวเพราะขณะที่วิญญาณคนละดวงกันมันจะต้องมีรอยต่อ เพราะมันไม่ใช่วิญญาณดวงเดียวกันเห็นไหม แต่มันเกิดดับเร็วมาก นะนั้นวิญญาณดวงนี้ดับวิญญาณดวงใหม่เกิดทันที และ ผู้หลงเข้าไปยึดวิญญาณดวงใหม่ทันที นะ เพราะนั้นตรงเนี้ย น้อยคนจะเห็น และผู้เจ้าบอกเลยว่าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในธรรมไม่อาจจะเห็นเลยว่าจิตเกิดดับเพราะมันเร็วมาก นะอุปมาแห่งความเร็วยังไม่ แทบจะหาอุปมาได้ยากด้วยซ้ำ โดยปกติผู้เจ้าจะอุปมาเปรียบเหมือน ฟองน้ำ เม็ดฝนที่ตกลงบนผิวน้ำแล้วเกิดเม็ดฟองในแม่น้ำลำธารไหมเม็ดฟองเกิดเกิดดับเกิดดับเกิดดับเป็นแสนเป็นล้านฟองเต็มไปหมดเลย นั่นนะการเกิดดับของจิตเร็วมาก นะ โยมจะสังเกตไม่ทัน จะเหมือนกับไฟแผงโฆษณาที่มันวิ่งอะโยม ถามว่าพอโยมไปดูใกล้ๆไฟมันวิ่งจริงไหมไม่ใช่ดวงหนึ่งดับดวงหนึ่งเกิดดวงหนึ่งดับดวงหนึ่งเกิดใช่ไหม หลักการเดียวกัน เวลาจิตไปสู่อารมณ์หนึ่งไปสู่อีกอารมณ์หนึ่งดวงหนึ่งจะดับดวงหนึ่งจะเกิดจากอารมณ์นี้ไปอารมณ์นี้ดวงนี้จะดับดวงนี้จะเกิดมันจะเกิดต่อเนื่องกัน เพราะนั้นไม่มีวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดวิญญาณเกิดดับตลอดเวลา โยมก็จะสงสัยว่า แล้วใครมันเป็นคนรับกรรมถ่ายทอดกรรมเกิดในภพนั้นภพนี้มันใคร ผู้เจ้าเรียกผู้นี้ว่าผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก มันมีสภาวะธรรมหนึ่งมันไม่มีชื่อเรียกอะโยม ผู้เจ้าก็เรียกตรงๆว่าผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งมีความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมัน และมีตัณหาความอยากเป็นเครื่องให้เราเนี่ยผูกยึดติดอยู่ในภพ ในสังสารวัฏทำให้ออกไม่ได้ นะยึดติดอยู่ในขันธ์ทั้งห้ายึดติดวิญญาณยึดติดจิตนะที่เราเรียกว่าเวียนว่ายตายเกิดซึ่งมันไม่ใช่มันจะเกิดดับเกิดดับของมันตลอดเวลา มันไม่รู้เรื่องอะไรตัววิญญาณขันธ์หรือจิต นิยามเรียกชื่อนะมี3ชื่อนะจิตมโนวิญญาณให้ทราบตั้งแต่แรกผู้เจ้าใช้3ชื่อแทนวิญญาณขันธ์ตัวเดียว จิตมโนวิญญาณคืออันเดียวกัน อย่าไปสงสัยว่าจิตใจวิญญาณ มันคืออะไรตัวเดียวกันนะตัวที่รู้อารมณ์อารมณ์อะไรที่มันไปรู้สี่ธาตุนี้ รูปเวทนาสัญญาสังขารสี่ธาตุนี้ผู้เจ้าเรียกวิญญาณฐิติฐานที่ตั้งของวิญญาณ มันจะวนอยู่สี่ธาตุนี้วิญญาณ โยมนั่งสมาธิคืนนี้ก็ได้ดูจิตเราจะคิด ถ้าไม่ไปคิดอดีตก็ไปคิดอนาคตก็ไปรับรู้สุขทุกข์พอใจไม่พอใจวนกลับมากายมันจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้ ไม่หนีไปจากนี้ นี่เป็นความรู้โสดาบัน ถ้าโยมได้โสดาบันเนี่ย โยมจะรู้เลยว่าวิญญาณวนอยู่ในสี่ธาตุนี้ไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ วิญญาณรู้ได้แค่นี้ นะ เพราะนั้นการที่มีสติกลับมาเนี่ย ถ้าเป็นภาพ slow motion นะ จากอารมณ์หนึ่ง สมมติจากอารมณ์นี้ไปอารมณ์นี้ จิตที่รับรู้ลมหายใจปั๊บ ดับ โยมลองหยุดภาพนี้วิญญาณดวงที่รู้ลมหายใจเนี่ยดับไปแล้ว ลมคือรูปก็ดับรูปดับวิญญาณดับ วิญญาณดวงใหม่ยังไม่เกิดนามธรรมก็ยังไม่เกิดณเสี้ยววินาทีเนี้ย1 ในล้านวินาทีเนี้ย เป็น สภาวะที่ไม่มีวิญญาณและไม่มีนามรูปแค่ช่วงเวลานิดเดียว ผู้เจ้าตรัสว่าที่ใดไม่มีวิญญาณไม่มีนามรูปเอเสวันโตทุกขสัจนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ แต่มันเกิดแค่เสี้ยววินาทีเดียวเพราะนั้นเราเนี่ยเวลามีสติปุ๊บผ่านนิพพานตลอดเลยแป๊บเดียวแป๊บเดียว แต่เพราะมันมีความหลงมันเข้าไปยึดจับวิญญาณดวงใหม่ต่อไม่ทันเข้าไม่ได้สักทีนะ ผู้เจ้าเรียกตรงนี้ว่าช่อง ช่องว่างในที่คับแคบ นะ มันนิดเดียวจริงๆ1 ในล้านวินาทีอย่างเนี้ยมันนิดเดียวนะมันคับแคบมากนะ เปรียบเหมือนการแทงขนทรายด้วยขนทรายผ่าแล้ว7แหล่ง นะเอาขนสัตว์มาผ่าเป็น7ส่วนอีกแล้วเอามาแทงกันเนี่ยโอ้มันยากมากโยม นะมันละเอียดมาก นะ นั้นเรื่องของสติเป็นอย่างนี้ นะ จริงๆก็ยังมีอีกเยอะนะ ไว้ถ้า มีโอกาสหลังนะหรือจะจัดคอร์สมา อบรมที่วัดหรืออะไรก็ได้นะจะมีของที่ อะไรอะ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเขาก็ จัดมา 50-60 คนมาปฏิบัติธรรมที่วัดเหมือนกัน เราจะได้ลงรายละเอียดมากขึ้นมากขึ้นไปได้ นั้นอันดับแรกนี้ก็ให้รู้ก่อนว่า <coughs> พุทธวจนะอะไรเนี่ยเป็นยังไง อ๋อมีอีก 2-3 คำถามเดี๋ยวจะตอบให้สั้นๆเนาะ วิถีจิตภวังคจิตในพุทธศาสนาหมายถึงอะไรมีในพุทธวจนะหรือไม่ พวกภวังคจิตอะไรพวกนี้เป็นอรรถกถาเนาะ วิถีจิตอะไรพวกนี้เป็นคำที่แต่งขึ้น จะมีพวกหทัยวัตถุโสรสญาณนะชวนะจิตอะไรพวกนี้นี่แต่งขึ้นหมดเลยเจตสิกเจตสิกใครเรียนอภิธรรมจะเจอเรียนเจตสิกเยอะ เจตสิกโดยพุทธวจนะพุทธเจ้าจะตรัสไว้แค่9คำ นั่งหากันยาวเหมือนกันเพราะคำว่าเจตสิกมีเยอะมากแต่เป็นพระสูตรที่เป็นคำศาสดามีแค่9คำ นะ <coughs> ที่เหลือคือคำที่แต่งขึ้นที่บอกเจตสิก80ดวง100ดวงอะไรพวกนี้แต่งขึ้นนะ คำว่ากรวดน้ำ ไม่มีในพุทธวจนะแล้วเราจะอุทิศบุญกุศลให้กับผู้ล่วงลับได้อย่างไรพระศาสดาให้เตรียมจิตไม่ใช่ไปเตรียมน้ำกับเตรียมแก้ว <laughs> ให้เตรียมจิตของโยมให้ปราศจากนิวรณ์ห้า อันนี้ตรัสไว้กับวาเสฏฐะดูตรงนี้ก็ได้นะ วาเสฏฐะ เมื่อภิกษุนั้นมองเห็นนิวรณ์ทั้งห้าที่ตนละได้แล้วปราโมทย์ย่อมเกิดปีติเกิดสุขเกิด เธอนั้นด้วยจิตอันเป็นไปกับด้วยเมตตาย่อมแผ่ไปสู่ที่ที่1 2 3 4แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวางด้วยจิตอันเป็นไปกับด้วยเมตตาไม่มีพยาบาท นะประกอบด้วยคุณนั้นใหญ่หลวง เปรียบเหมือนคนเป่าสังผู้มีกำลังย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้งสี่ทิศโดยไม่ยากจันใด นี่เป็นลักษณะของการเตรียมจิต คือปราศจากนิวรณ์หรืออกุศล3อย่างกามพยาบาทเบียดเบียนนะไม่ต้องวิ่งเตรียมน้ำเตรียมแก้วนะ <coughs> หากเรามีสติรู้ทันอารมณ์ แต่ไม่สามารถจะละอารมณ์นั้นได้ในระยะเวลาอันสั้นเราจะทำอย่างไร เพราะบางครั้ง รู้ว่าเสียใจแต่ไม่สามารถหยุดได้ในทันทีเพียงแค่บรรเทาไปบ้างเท่านั้น ไม่เป็นไรโยมอันนี้มันจะเป็นไปตามกำลัง แห่งการภาวนาตามความชำนาญ โยมยิ่งทำบ่อยมันจะชำนาญขึ้นชำนาญขึ้นการละอารมณ์จะได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นนี่คือความก้าวหน้า เป็นธรรมดาที่ยังละไม่ได้เพราะนั้น เรื่องกิเลสทั้งหลายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าละได้กันปุ๊บปั๊บ พระอานนท์เป็นโสดาบันยังร้องไห้เลยพระสารีบุตรปรินิพพาน ยืนร้องไห้เสียใจผู้เจ้าต้องให้คนไปเรียกมา แล้วมาสอนธรรมะบอกอานนท์ สารีบุตรพาศีลสมาธิปัญญาติดตัวไปด้วยหรือเปล่าบอกไม่พระเจ้าค่ะบอกก็ศีลสมาธิปัญญายังอยู่ทำไมเธอไม่พึ่งตนพึ่งธรรมก็เลยสอนเรื่องการพึ่งตนพึ่งธรรมเอาไว้ นะอย่างนี้ นางวิสาขาเป็นโสดาบันก็ร้องไห้ นะ ลูกตายเสียใจ ไปร้องไห้กับพระพุทธเจ้านะอย่างนี้ เพราะนั้น ผู้ยังมี อริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันเนี่ยที่ยังไม่ถึงพระอรหันต์เนี่ยยังถือว่ามีกิเลสอยู่นะ แต่มีกิเลสที่ไม่ หนักถึงจะพาให้เขาไปอบายได้แล้ว นะ กิเลสไม่หนักพอที่จะไปอบาย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เคยมีปริพาชกพูดว่าคนมีกิเลสตกนรกทั้งหมดพุทธเจ้าบอกไม่จริง พระสารีบุตรเลยเก็บคำถามนี้มาถามพุทธเจ้าพุทธเจ้าบอกว่าโสดาบัน3จำพวกสกทาคามี1จำพวกอนาคามี5จำพวกรวมเป็น9จำพวกนี้เป็นบุคคลผู้ยังมีกิเลสอยู่แต่ไม่ไปอบายแล้ว นะ นั้นไม่ใช่ว่าโยมเข้าวัดแล้วจะต้องเนียบทั้งหมดนะ มันก็ธรรมดาเพิ่งฝึกหัดขัดเกลาก็ ค่อยๆทำไป นะ